สวัสดีครับ เกาะกลางกินวันนี้พามาดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้วยกันแล้วเรามาถ่ายกันว่านี่คือร้านอะไร นี่ สวยไหมครับ นี่ครับ มีทางเดินมาให้เรามาได้ถ่ายรูปกันนะครับผมแล้วก็นี่มีจุดเอาไว้สำหรับนั่งนะครับผมถ่ายตรงนี้เราก็จะได้เห็นวิวสวยๆกันนะครับผมและนอกจากนี้ก็ยังมีนี่ครับทางเดินเข้าไปในซุ้มของต้นตาลด้วยนะครับผมนี่เป็นไงล่ะสวยไหม และนี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งปทุมธานีครับผมตอนแรกเนี่ยมันนึกว่าเป็นร้านคาเฟ่แต่พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันคือ ร้านข้าวแกงใต้นะครับผมโอ้โหตอนนี้คนเยอะมากนะครับยังไงลองมาตามกันดูนะครับผมติ๊ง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 นะครับผมส่วนอาหารเนี่ยคงไม่ต้องถ่ายละกันเพราะว่าอาหารใต้ก็คืออาหารใต้นะครับผมแต่ว่ามาที่เนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่าวิวสวยมากแล้วก็ที่สำคัญมีโซนให้เดินเล่นเข้าไปนะครับผมจนถึงแบบในทุ่งนาด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ก็เกาะกลางกินขอเสนอแค่นี้ครับลองมาตามกันดูนะครับ
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเนี้ยจะตั้งอยู่ที่ถนนสามสี่หก ถ้าเรามาจากทางกรุงเทพเนี่ยโดยใช้ถนนเส้นราชพฤกษ์ แล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยๆครับผมจนกระทั่งเจอป้ายเนี่ยที่เขียนว่าเลี้ยวซ้ายไปทางสะพานนนทบุรี หรือว่าแยกออกไปทางถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วก็ชิดขวาเนี่ยนะครับผมมุ่งตรงมาถนนหมายเลขสามสี่หกเลยนะครับผมจนกระทั่งมาถึงแยกที่จะเป็นแยกสามโคกเนี่ย เราก็ไม่ต้องสนใจครับเราก็ยังขับตรงมาเลยครับผมเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางสะพานปทุมธานีนะครับพอเราลงสะพานปทุมธานีเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับร้านเนี่ยก็จะตั้งอยู่ซ้ายมือ ส่วนทางที่สองเนี่ยถ้ามาจากทางรังสิตเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้านะครับผมไปทางโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสพอถึงแยกให้เราเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็ขับตรงไปแล้วก็ไปกลับรถตรงสะพานปทุมธานีครับผม แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาจากทางเมืองทองธานีเนี่ย ใช้ถนนเส้นติวานนท์ขับมาผ่านแยกโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสไปกลับรถใต้สะพานปทุมธานีเหมือนกันครับผม